สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่น้ำตกบ่อพลอยและเขื่อนสียัดอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรากันครับ ก็ต้องบอกว่าน้ำตกแห่งนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่กำลังฮอตฮิตสุดๆเลยสำหรับตอนนี้นะฮะ เพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยว unseen แห่งใหม่ของจังหวัดฉะเชิงเทราที่หลายๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนในพื้นที่หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่พอจะรู้ว่าเขื่อนแห่งนี้เนี่ยมีน้ำตกหรือแก่งให้เล่นน้ำแบบชุ่มฉ่ำสุดๆ ที่บอกว่าชุ่มฉ่ำเนี่ยไม่เกินจริงเลยนะครับ เพราะที่นี่เนี่ยจะมีซุ้มหรือว่ากระต๊อบไม้ไผ่เนี่ยเรียงรายกระจายกันอยู่ทั่วน้ำตกเลย ส่วนใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นหรือว่าพาเด็กๆไปด้วยเนี่ยนะครับ แนะนำให้เช่าห่วงยางนะฮะจะดีมากๆ เพราะว่าจะได้เที่ยวกันอย่างสนุกและปลอดภัยสบายใจกัน ส่วนค่าเช่าซุ้มเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 100ถึง200 บาท 100 บาทเนี่ยก็จะเป็นแบบแค่โล่งๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มีร่มนะครับ ส่วน 200 บาทเนี่ยก็จะเป็นซุ้มที่มีหลังคามุงหญ้าคานะครับ ด้านบนก็จะมีร้านค้านะครับแล้วก็ร้านอาหารเราสามารถสั่งอาหารจากด้านบนเนี่ยลงไปทานด้านล่างได้แบบไม่จำกัดเวลาเลย และวันที่ผมไปเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างเช้ามากๆ นักท่องเที่ยวก็เลยยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ บวกกับมีฝนตกเนี่ยตลอดเวลาเลยเลยทำให้บรรยากาศเนี่ยอาจจะดูเงียบเหงาไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าเงียบสงบไปอีกแบบนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศเป็นส่วนตัวหน่อย คนไม่พลุกพล่านมาก แนะนำให้มาช่วงเช้าหรือว่าวันธรรมดานะครับ เพราะถ้ามาวันหยุดเนี่ยคนจะเยอะมากๆ ส่วนจุดนี้นะครับจะเป็นจุดสะพานไม้ไผ่ แต่ว่าไม่สามารถข้ามไปฝั่งนั้นได้นะครับ เพราะน้ำไหลค่อนข้างแรงจะอันตรายนิดนึง จุดนี้เนี่ยไม่สามารถเล่นน้ำได้นะครับ แต่ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาถ่ายรูป แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศรอบๆนะฮะแล้วก็ชมน้ำเนี่ยไหลลงสู่เขื่อนสียัดซึ่งอยู่ติดๆกัน ส่วนจุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เงียบสงบหน่อย จะอยู่ใกล้ๆสะพานไม้ไผ่เมื่อสักครู่นี้ แต่น้ำเนี่ยก็จะไหลค่อนข้างแรงนิดนึง ใครจะมาเล่นจุดนี้ควรว่ายน้ำเป็น แล้วก็ร่างกายแข็งแรงนิดนึงจะดีมากๆ ใครที่มีเวลาว่างแล้วอยากพาครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยมาพักผ่อนหย่อนใจ ที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ไม่เลวเลย เพราะจากกรุงเทพเนี่ยเราสามารถขับรถเพียง 2 ชั่วโมงนิดๆ ก็สามารถมาดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ได้แบบฟินๆแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราก็ขับรถกันต่อนะครับเพื่อไปยังสอนไลโฮมสเตย์ระหว่างทางเนี่ยก็มีหมอกนะครับลอยคละคลุ้งสวยงามมากๆ เพราะว่าช่วงที่เราไปเนี่ยไปเจอช่วงฝนพอดี ก็เลยได้วิวสวยๆแบบนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ที่อยู่รอบๆเขื่อนสียัดนะครับ จะมีหมู่บ้านหรือว่าชุมชนเล็กๆเนี่ยประกอบอาชีพทำการประมงอยู่ภายในเขื่อน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สอนไลโฮมสเตย์กันแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยสายแคมปิ้งจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่ามีลานกางเต็นท์ที่กว้างใหญ่มากๆ ที่สำคัญนะฮะที่นี่ก็ยังมีห้องพักไว้บริการลูกค้าด้วยสำหรับใครที่ชอบความสะดวกสบาย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางลงไปยังเขื่อนด้านล่างนะครับ ซึ่งเราสามารถขับรถเนี่ยลงไปกางเต็นท์ได้ บางคนมี camp car นะครับก็สามารถไปจอดรถอยู่ริมน้ำได้เลยนะครับ ค่ากางเต็นท์ก็ไม่แพงนะครับ คนละ 100 บาทเท่านั้น ข้อดีของการเที่ยวเขื่อนในช่วงหน้าฝนอย่างหนึ่งก็คือ จะมีน้องหมอกเนี่ยลอยไปมาเกือบทั้งวันเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยแดดก็ไม่แรงมากด้วย หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถมานั่งชิลดื่มด่ำกับบรรยากาศรอบๆเขื่อนได้แบบไม่ต้องกลัวแสงแดดเลย เพราะว่าวันนี้บรรยากาศฟ้าเป็นใจมากๆ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนบรรยากาศเพื่อไปสัมผัสกับไอดินกลิ่นนาที่ตะวันนาคาเฟ่กันนะครับ คาเฟ่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว โดดเด่นด้วยวิวทิวเขากับท้องทุ่งนาสีเขียว สวยงามจริงๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านมาแถวนี้นะฮะห้ามพลาดเด็ดขาด บางครั้งการที่เราได้อยู่นิ่งๆ ซึมซับกับบรรยากาศ ประสาทสัมผัสที่รับรู้ได้กับสายลมที่ปะทะมายังกายเรา กลิ่นหอมอ่อนๆของต้นข้าวที่พลิ้วไหวไปมา ก็รับรู้ได้ถึงความผ่อนคลาย เบาสบายอย่างบอกไม่ถูก นี่แหละนะที่เขาเรียกกันว่า จงมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆ